อยู่ดีๆประตูเปิดมาใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆแง้มออกมา
นี่เลยกรี๊ด เห็นได้เชียร์ผมปู
พี่แชมป์
ผมปูมาเลย
ไม่มันเรื่องเก่าแล้ว
แบบอย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuPung นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเล่าเรื่องผี อี พี ที่สองกันนั่นเองกับพี่แชมป์นะคะ จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้เล่าไปประมาณ สองสาม เรื่องนะ เรายังเหลืออีกประมาณหลายเรื่องเลยที่ไม่ได้เล่าไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวมากเราเลยตัดมาลง อี พี ที่สอง อี พี นี้นะคะ เรื่องแรกใครจะเป็นคนเล่าก่อน
กูเล่า
หมายถึงพี่แชมป์เล่าก่อน
อืมมันเป็นเรื่องสมัยที่ตอนนั้นกูอายุน้อยร้อยล้าน
เออ
ยังเด็กยังเด็ก
อ่าอ่า
กูเข้าป่าคือเมื่อก่อนมันจะไม่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างหมายถึงบ้านนะเขายังเต็มไปด้วยป่ายังไม่มีใครไปอาศัยอยู่
อืม
กูก็เดินไปกับเพื่อนชื่อว่าไอ้จวด
อ่า
อืมไป
เดินเล่นในป่าเนี่ยนะ
เอ่อมีมีลุงอ่ะไปเขาเรียกไปทำไปทำให้ทำไร่ทำสวนอ่ะก็ไม่ได้ห่างจากบ้านเท่าไหร่ครับประมาณสองสามร้อยเมตรอ่ะ
ทำ อุ้ยเมตรนิดเดียวเอง
ก็นิดเดียวก็สองสามร้อยเมตรอ่ะก็เป็นเขาแล้วไงเข้าไปในป่าแล้ว
เออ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 
ตอนไปหาลุงอ่ะก็ไม่มีอะไรนะในระหว่างที่เดินไปก็เกือบโลได้อยู่เข้าไปจากตีนเขาอ่ะเข้าไปในเขาอ่ะประมาณเกือบโลไม่รู้แม่ค้าช่างถูกไหมเกือบโลน่าจะครึ่งโล
ช่างภูเขา พี่แชร์
หยอกหยอกหยอกก็คือเข้าไปเกือบโลเว้ยแล้วทีนี้ตอนไปอ่ะไม่มีอะไรแต่ขากลับอ่ะเคยไหมถ้าเราไปตรงที่เรากลัวคือป่ามันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ
เออเออ
ถ้าเราเดินเข้าไปตรงที่เรากลัวมันจะไม่เท่าไหร่เว้ย
อืม
แต่ถ้าเราเดินแบบถอยหลังกลับมามาถึงหันหลังให้กับสิ่งที่เรากลัว
อุ้ย
เออเราจะจินตนาการไว้ว่าแบบไอ้เชี่ย
อุ้ย
มีอะไรอยู่ข้างหลังกูเปล่าวะ
เออเออเออ
เออทีนี้กูก็เดินกลับมาเว้ยกูก็ตังหงิดใจได้ยินเสียงพุ่มหญ้าที่มันแบบ แบบเหมือนมีอะไรมุดอะ
เออเออ
อ่ามันเหมือนเสียงลุยหญ้า
เออเออเออ
ซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกับที่เราลุยหญ้าเหมือนกัน
อุ้ย
อ่าตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยลุงลุง
น่ากลัว
ลุงคงมาแหละ
เออ
ลุงคงมาด้วย โอเคไม่เอะใจอะไรก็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 ลุงนั่นแหละลุงเดินตามมา
เออเออ
เดินมาครึ่งทางปวดฉี่แวะฉี่แล้วทีนี้พอจะฉี่อ่ะไอ้จัวเดินไปใช่ไหมก็คือมันไม่ได้หันหลังมาเราก็จะเอ็นเอ็นเอ็นหำไปไว้ทางไอ้จวดใช่ปะล่ะ
อ่ะฮะ
อืมเพราะว่ากลัวคนข้างหลังที่ตามมาจะเห็น
ตอนนั้นยังคิดอยู่เหรอว่ามีคนเดินตามมาจริงๆอ่ะคิด
เอ้ามันก็ดีมันไม่ใช่ไม่คิดมันได้ยิน
เออเออ
มันได้ยินเสียงแบบคนเดินตามมา
อืม
ก็เอียงครับแล้วก็ภาพที่เห็นคืออะไรรู้วะไม่มีใครเลยข้างหลัง เข้าใจคำว่าจะพูดด้วยปะ
เฮ้ยอัน
อันเนี้ยอ่ะแล้วแบบหันหลังไปคือแบบ
เฮ้ ย
เป็นป่าโล่งๆอ่ะ แล้วตอนนั้นประมาณสี่ห้าโมงโพเพ
ฟ้าจะตกเหรอ
ไม่ไม่ไม่สว่างอยู่เว้ยแต่โพเพอ่ะคือมันมันมันรู้แล้วว่ากำลังจะมืดอ่ะ
เออเออเออ
เออนั่นแหละอันนะ เอ้า
เออ
แม่งคือบ่มีผู้ใดวะอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มงงละเริ่มเริ่มละเริ่ม
เจอตัวนี้ป่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เชียวอุ้ยพี่แชมป์
แค่นี้มึงก็ตกใจเหรอ
กำลังคิดท่าตามอยู่
อ๋อ
นี่ไงตัวนี้ไงที่เดินตาม
โอ้ ย
ด้วยความที่เราสบายใจมาตั้งนานแล้วอะที่เราเดินมาแล้วกูก็ทีเนี้ยอีกครึ่งทางอะกูคิดแล้วเว้ยใครวะใครเดินตามวะหรือว่าลุงแวะไปที่อื่นวะมันเพราะว่ามัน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 ลัดได้หมดไงเขา
เออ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 
ก็เดินเดินเดินไปใช่ไหมครึ่งพอจะถึงบ้านละ ลุงอะถึงบ้านแล้ว
ลุงถึงบ้านแล้ว
ถึงก่อน
แสดงว่าที่เสียงที่เดินตามมาก็ไม่ใช่ลุงอีก
คือคือจังหวะที่พวกกูยังเล่นในสวนใช่ไหม
อืม
ลุงอ่ะขอแบบกลับบ้านไปก่อนแล้วกลับไปนานแล้วด้วยกลับไปตั้งครึ่งชั่วโมงละ
อืม
กูก็ยังคิดอยู่เอ๊ะหรืออาจจะแกล้งวะอะไรเงี้ยก็เอออาจจะลุงแกล้งทีนี้ไปพอไปวันที่สองอันนี้ไปกันเอง
อืม
ลุงบอกให้ไปมันคือแมงอะไรวะที่มันกินได้เอาไปปิ้งอ่ะลุงผมมาให้จวดไปเอาแมงนั้นไปกินแบบเอาตีนถีบแล้วมันจะร่วงลงมาเลยเว้ย
จากต้นไม้เหรอ
ตัวใหญ่ๆเออ
อุ้ย
แต่มันก็บินนะแต่มันบินร่วงลงมาก็เอามือคุบเอามือคุบอะตัวใหญ่เท่านิ้วโป้งตอนไปไม่ได้คิดอะไรตอนกลับก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เสียงมาอีกแล้วอันนี้กูรู้เลย
อืมอืม อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ละพอกูมาแค่แค่สองคน
เออ
กูก็เฮ้ยจวดจวดมานี้แล้วกูก็จับไอ้จวดอยู่ข้างหลังสักพักหนึ่งไอ้จวดวิ่ง
อ้าวทำไมวิ่งอะแล้วไม่พี่จวดวิ่งวิ่งวิ่งทำไม
นั่นดิ ไม่ไม่กูอ่ะอยู่ข้างหลังฮะแล้วกูรู้สึกว่ากูได้ยินเสียงแล้วกูก็กูก็ทำเป็นผลักไอ้จวด
เออ อ๋อ
อยู่ข้างหลังบ้างวันนี้แล้วทีนี้ไอ้จวดวิ่ง
<laughs>
วิ่ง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 จังหวะที่มันวิ่งวิ่งกูก็วิ่งดิ
ไอ้
มันเป็นอุปทานหมู่อ่ะ
อ่าอ่าอ่าเออใช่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 
ต้องมี ต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังอยู่แล้วแน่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 ทีนี้กูล้มเว้ย
ใช่ใช่ เออ
รองเท้าหลุด
โอ้ยค่ะ
จะไปก็ไปไม่ได้เพราะมันมีหนามเต็มเลยแล้วมึงคิดว่ากูจะตีนเปล่าได้ไงกูก็กัดฟันเว้ยกัดฟันแบบพอกูล้มแล้วนะแต่ว่ารองเท้าหลุดไปนานละ
โอ้ เออ
ตั้งแต่วิ่งหันไปดูอารมณ์เหมือนแบบมันรีบวิ่งมาอย่างเงี้ยใช่หลายๆคนอ่ะ
คนวิ่งตามหลายๆคน
เออ
เห็นคนวิ่งตาม
เห็นคนวิ่งตามแต่เป็นคนแก่นะแบบวิ่งวิ่งวิ่งแบบแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบ
เฮ้ย ซอมบี้ข้าง
ประมาณนั้นเลย
<laughs> ตาฝาดหรือเปล่าตอนนั้นกี่โมงตอนนั้นกี่โมง
เนี่ยพี่
นะตอนนั้นเที่ยง
เที่ยงด้วย
กลางเที่ยงวัน
เออเที่ยงวันทีนี้ความกลัวกูแบบขึ้นสมองอ่ะขีดแบบมึงเข้าใจคำว่าสติแตกอะ
อ่าอ่าอ่า
รองเท้าไม่สนแล้วกูถอดรองเท้าอีกข้างหนึ่งด้วยจะได้วิ่ง balance กัน
โอ้ยแล้วหนามนะสู
ไม่มีหนามด้วยวันนั้นอ่ะ
<laughs> โชคดี
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่ช่างแม่งแล้ว
<coughs> แต่มาถึงแบบเล็บเล็บเปิดเลยนะ
วิ่งแบบไม่คิดอะไรเลยใช่ไหมตอนนั้น
ไม่คิดชีวิตเลยเพราะว่ากลัวแล้วเขาวิ่งมาอย่างนั้นอะเชียร์วิ่งมาเหมือนจะฆ่าหรือจะอะไรเราเลยอ่ะคือรู้คือไม่คิดว่าเป็นคนด้วยแม่งผีแน่นอนอ่ะทีนี้สักพักหนึ่งกูกลัวใช่กูก็ไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เอาทุกคนมาเลยญาติญาติ
อืม
มาทำพิธี
พิธีว่า
พิธีแบบว่าทำขวัญอะทำขวัญอะแบบ
ไล่
เรียกขวัญคืน
โหเฮียไอ้สายสิญจน์อะเต็มมืออะ
พี่
ล้นเฮียทั้งหมู่บ้านมาทั้งหมู่บ้านเลยนะ
หนา
พี่จวดพี่จวดล่ะพี่จวดเป็นไง
ไม่ไม่ไม่มันเงียบ
โอ้
อืม ทีนี้ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม
อืม
กูก็ปรึกษาไอ้จวดว่ามันคืออะไรมึงวิ่งทำไมแม่งก็บอกนี่มึงอย่ามึงอย่าขำนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อคำคำ
<laughs> อ่ะทำไมทำไมทำไม
มัน ไม่ได้เห็นอะไรแต่มันวิ่งเพราะว่ามันมันกลัวไง
เข้าใจแหละอารมณ์แบบว่า
เด็กอะเด็กอะ
พี่แชมป์มาทำหน้าด้วยแหละใช่ว่าน่ะน่าจะแบบ อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มันมันวิ่งเฉยๆเพราะว่าเพราะว่ามันไม่เคยมันอยู่ข้างหน้ามาตลอดแล้วการที่กูมันบอกว่าการที่กูเอามือไปปัดให้มันอยู่ข้างหลังอะมันคิดว่ามันมีอะไรข้างหลัง
หน้าเหมือนเห็นอะ เออ
มันเลยวิ่ง
เออเป็นเจที่ก็ทำ
อ่า ก็คือกูปัดปุ๊บมันวิ่งปั๊บแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้เจออะไรใช่ไหม
เออ
แล้วกูคิดไปคิดมาแล้วอะไอสิ่งที่กูหันไปแล้วกูเจออะมันกลายเป็นเหมือนเอ่อปกเกม
โปรเกม
อืม
เราไปจำภาพจากปกเกมมาแล้วเราแบบจินตนาการ
ใช่ สุดท้ายแล้วคือมันเป็นกูอ่ะกลับมา
หลอน
อันนี้อันนี้กูมารู้อีกทีตอนสามปีให้หลังนะ
อืม
ก็คือกูไปกูไปเห็นโปรเกมเกมเพย์ทู
แล้วก็เอาไป
เกมที่มันนั่นอ่ะยิงยิงปืนอ่ะยิงปืนที่มันเป็นเป้าอ่ะสองคนอ่ะ
หลอนละ
Resident Evil ที่มันยิงแบบมีแบบสัตว์ประหลาดมีอะไรอ่ะ
ซอมบี้พวกอะไร
บ้า
สุดท้ายคือแม่งเหมือนกับที่กูเห็นเลย
จริงเหรอ
คือตอนเด็กๆสมัยเด็กๆกูเคยเล่นเกมเนี้ยสรุปแล้วคือมันเป็นภาพจินตนาการในหัวกูเฉยๆเว้ย
อืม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 
มันมันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาเองเว้ย
ปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
ตอนนั้น
อืม
ตอนเด็กๆใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะมันเหมือนเขาขยับอะแต่กูมาคำนวณดีๆแล้วไม่ใช่มันทำอย่างเงี้ย
กลับกลับมาคิดแต่เราวิ่งไงแต่เราวิ่งไง
อันนี้สำหรับความคิดกูนะแบบตั้งแต่เด็กอะเราถูกปลูกฝังมาว่าเออให้กลัวผีถ้าสมมติว่าให้โดนปลูกฝังมาให้กลัวเอเลี่ยนอะกูว่ากูต้องจินตนาการว่าแบบเป็นเอเลี่ยนตาเดียวไล่กูแน่เลย
เออเออใช่ใช่
ใช่ไหม
นี่ชื่อคิดไงเหมือนกัน
เออ
มันคือความเชื่อ
มันคือความเชื่อที่แบบกูโดนปลูกฝังมาว่ากูต้องกลัวผีไงสุดท้ายมึงคิดดูกูกูหนีกูหนีโปรเกมอะ
ถูกปลูกฝังกันมา นี่เป็นรูปรูปเกม
อารมณ์ในป่าด้วยแหละในป่ามันน่ากลัวให้เชียยังกลัวป่าเลยป่า
เออ อ่าอ่าอ่า ถึงแม้ยังไงเราก็แบบจินตนาการได้อะแล้วยิ่งมืดๆอ่ะโหใช่ไหม
ใช่ใช่
ยิ่งยิ่งเห็นเป็นหน้าเลยทั้งๆที่อาจจะเป็นใบไม้ซ้อนกันก็ได้
อืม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 
นั่นแหละครับก็นี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอผีนะใช่ปะวะ
อืม ไม่ใช่ผี
อ่าเป็นผีปกเกม
หลอน <laughs>
ผีปกเกม
อะไรอย่างนี้ อ่ะมาต่อที่เรื่องที่สองนะคะเรื่องของเชียร์อันนี้ไม่ใช่เชียร์ไม่ได้เป็นคนเห็นเองแต่ว่าเพื่อนเออ
เออ มีเพื่อนด้วยเหรอ
เอ้ยเอ้ยแรงมาก
ไม่รู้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 
<laughs> อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณปสองปสามเพื่อนคนเนี้ยเหมือนว่ามันเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบว่า
เป็นนันโน่เหรอ
เอ้ยเอ้ยแต่ว่านิสัยแปลกมากเป็นแบบ
ที่มันเต้นอย่างงี้ปะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เต้นไม่เต้น
เอาเด็กใหม่
แบบชอบชอบอยู่คนเดียว
ที่เธอเป็นเธอ
ตอนพักเที่ยงอะไรเงี้ยมันก็แบบมาวาดรูปคนเดียวแบบ
เฮ้ยเหี้ยถามจริง
สันโดษสันโดษ
เก็บตัวมาก
สติ๊กแมน
<laughs> ไม่ใช่
อยู่คนเดียวได้
มันวาดเป็นรูปเป็นอะไร
ไม่เอาจริงปะ
เออเออเออ
ไม่รู้ว่ามันวาดอย่างนี้ประจำหรือเปล่านะแต่พอไปยืนใกล้ๆมันมันชอบวาดแบบเป็นคนแบบน่ากลัวน่ากลัวอะเป็นแบบ
อ๋อ
ปากกาแดงมาวาดแล้วก็แบบเขียนชื่อคนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ชอบทำตัวเป็นมูเตลูอ่ะ
มาร์กไว้ได้แบบว่าอีนี่อนาคตกูจะฆ่ามึง
เดดโน้ตเดดโน้ต
เออเดดโน้ตอ่ะ
อีนี่มึงตายแน่
<laughs> ชอบ มันชอบทำตัวแบบเป็นแบบมูเตลูอ่ะรู้จักคำว่ามูเตลูไหม
มึงตายแน่
รู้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 ไคซุกี้อ่ะ
แบบ
ไม่ใช่ ไอ้ของขลัง
เออมันทำตัว
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่
เออทำตัวขลังๆทำตัวแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเชียร์ชอบชอบ
อ๋อชอบความ
ขลังขลัง
เออชอบความแปลกๆของมันเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่มีเพื่อนคบ
อ่า อืม ความ dark ความ dark
ตอนนั้นฉันไม่มีเพื่อนคบเพื่อน
ปัจจุบันก็ไม่มีละ
เพื่อน <laughs> เพื่อนพากันแบบไม่ไม่คบเชียร์ใช่หรอเออไอ้นี่แหละเดี๋ยวเออ
อ่า ไอเนี่ยใช่เลยอีนี่คบกับมึงไหมกูถาม
มันก็คบอยู่นะแต่มันก็คิดหนักอยู่ช่วงแรก
มันชื่ออะไรเนี่ย
พูดได้เหรอ
ได้เดี๋ยว
ได้เหรอ
ลองดิ
เฟิร์ส
ใช่เหรอ
เฟิร์สชื่อเฟิร์สผู้หญิง
ผู้ชายเหรอ ผู้ฮะผู้หญิงชื่อเฟิร์สเหรอ
ผู้หญิงชื่อเฟิร์ส
มีมี
เฟิร์สอ๋อเฟิร์สคือ lady first
เออ
อ๋อ
วันหนึ่ง
แล้ววิชาฉันไม่ได้พูดไปเองนะมันนิสัยแปลกมากก็มันคือ
อืมอันนี้มึงจะเล่าเรื่องผีหรือเล่าเรียงรามเนี่ย
เพื่อนเออ
ไม่ใช่ว่าจะบอกลักษณะมันก่อนว่ามันเป็นคนยังไงเพราะว่าไม่ใช่ปกติอยู่ๆจะไปเห็นผีไง
อ่า อืม
ไอ้เชื่อเชื่อมันหนักมากเพราะว่านิสัยมันแปลกมากๆแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ตอนปสองปสามเด็กผู้หญิงจะมีเหามันก็ชอบหาเหาไอ้เพื่อนพี่แชมป์
ขันหัวเลย
ไม่กิน <laughs> หิว
<laughs> ใช่มันกินเหา
โคตรแปลกไอ้เหี้ย
เอ่อ น่าจะเป็นอาหารเสริม
แล้วมึงทำตาม กูว่าแล้ว นี่เลยฟืบฟื
เหรอ ซื้อ
บ
แปะ
งับ
รูดกันได้นะ
แต่กูไม่เคยเห็นหรอกแต่กูว่ามันทำแน่
สารอาหารสารอาหาร
ไม่แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียว
แล้วรสชาติเป็นไง
ไม่ใช่ไม่ถึงกับกินโอ้โหแค่เข้าปากมันแบบเคยกินเหาวะ
โอ้โห เหี้ยคันหัวเลยกู
คันหัว
ไม่มันจะเป็นแบบตุ่มๆเม็ดๆอ่ะ
อืม
นั่นแหละพูดแต่ว่า
กัดปุ๊บมีเลือดแตกที่ในปากเออลูกอม
อย่างนี้ไม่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 ถึงกับกัดมันจับของเพื่อนมันหยิบเข้าหัวไอ้เข้ามันหยิบเข้าปากอะ
แล้วแล้วคนอื่นมองยังไง
เฮ้ยเชี่ยบ้าหรือเปล่า
พี่แชมป์แล้วปสามปสามแบบเหานี่หาไม่ยากเลยแหวกไปเจอเลยอะของผู้หญิงอะของเพื่อนผู้หญิงในห้อง
ของใคร อืม
ซอกหูซอกอะไรแล้วเล่าเรื่องผีอยู่เนี่ย
ลืมลืม ไอ้เหี้ยอย่าพูดดิกูคันนะเนี่ยตีน
มันก็ทำอะไรฉันก็ทำทำตามช่วงนั้น
อืมอืม
แล้วมีวันหนึ่งมันมาเล่าให้ฉันฟังว่ามันมีน้อง
มีน้อง
แล้วแบบน้องมันไม่ทันได้เกิดหมออะทำแท้ง
ไอ้เชี่ยมันกินน้องเหรอ
กินศพทารก
พี่แชมป์มันบอกว่าหมอมันอะทำแท้งน้องมันในท้องแม่มันอะ
ก็ถูกแล้วไง
แล้วมันตอนช่วงนั้นฉันคิดมันมันบอกว่าหมอมันแบบจะฆ่าน้องมันพูดอย่างเงี้ย
ก็ถูกแล้วไงถูกแล้ว
ก็คือค่ะ
ช่วงนั้นฉันก็คิดตามมันไงเพราะว่ายังเด็กอยู่ก็แบบ
อืม
เชี่ยหมออะไรวะเนี่ย
อืม
แม่มึงไปทำคลอดโรงพยาบาลไหนมันทำไมหมอเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
น่าจะเถื่อนน่าจะเถื่อน
อืมมองเพื่อน
เออ มันก็บอกว่าทุกวันเนี้ยตอนประมาณแบบก่อนมันจะนอนอ่ะน้องมันจะมาหามันทุกวันเลยมาเล่นกับมันอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เออ
เล่นเป็นเหรอ
เล่นแบบพี่เฟิร์ส
พูดได้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ประเด็นคือว่ายังไม่เกิดแต่
ยังยังไม่รู้เลยลงเซิร์ฟเวอร์ไหน
เออ
เอาพี่แชมป์ช่วยจริงๆเนี่ยมันแปลกมากแล้วมันแบบมันมาบอก
เออ ไม่มันแปลกตั้งแต่ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเด็กยังไม่เกิดแล้วพูดได้แล้วไอ้เหี้ย
แหมเห็นกินเห็บกินเหา
เหี้ย กูถามจริงมันพูดได้เลย
ผมว่าเปลี่ยนรายการไหม
ไม่มันไม่ไม่
เล่นเลยเหรอ เล่นเล่นอะไรเล่นอะไร
ไม่อยากติดตลกนี่
ไม่กูอยากรู้
ปิดรายการ เปลี่ยนรายการดีกว่า
กูอยากรู้มันมันทำอะไร
ไม่มันก็ประมาณว่าเออไม่ไม่ใช่เล่นอย่างไงไม่ใช่ว่าเล่นแบบเล่นกุ๊กกิ๊กเด็กผู้หญิงแปลว่าน้องมันมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมโทษทีนะครับผมผมสงสัยอย่างหนึ่งอันนี้สงสัยส่วนตัว
เออ อะไร
กุมารทองผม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 สงสัยเรื่องกุมารทองเออคือผมไม่ได้ติดตลกนะแต่รู้สึกว่าเหมือนกุมารทองจะเอาลูกกอกอ่ะ
พวกกระดูกเออลูกกอกพวกเด็กเด็กละลกเด็ก
อ่าก็คือเอาเด็กเอาเด็กที่ยังไม่ได้เกิดอ่ะ
ลกเด็ก
มามามาใส่เศษกระดูกหรือเศษอะไรก็แล้วแต่แล้วกลายเป็นกุมารทองใช่ไหมพอกลายเป็นเด็กปุ๊บแล้วเขาแล้วเขาพูดได้เนี่ยผมผมสงสัยอย่างหนึ่งนะอันนี้ใครที่เป็นสายเมเมตาลูอ่ะ
เป็นเป็นเด็ก มูเตลู
โมเตโล
เตลูคือเขาเรียนภาษาจากไหนหมายถึงเขาโตตามเขาโตตามอายุหรือเปล่า
เขาได้เรียน ไม่ เขาได้เรียนโรงเรียนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ไม่คือหมายถึงว่าเขาโตตามอายุใช่ไหมแต่เท่าที่ผมรู้คือถ้าตายไปแล้วก็คืออายุไม่เพิ่มนะ
ก็สมมติว่าเอา
คือตายแล้วตายเลยเข้าใจปะ
ถ้าเอาเยื่อของเด็กสิบขวบมาอย่างเงี้ยมันก็พูดได้ดิ
อ่ะถูกอันนั้นอันนั้นแต่แต่
ไม่เขา อ่าแล้วแล้วจะโตขึ้นไหม
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเด็กที่หมายถึงเด็กที่ยังไม่เกิด
ไม่ไม่น่าไม่น่าโตขึ้นแต่ถ้าเด็กที่ไม่เกิดอ่ะแล้วอยู่ดีๆมาเป็นกุมารทองที่พูดได้อ่ะพูดได้ไงอ่ะ
แล้วพูดได้ไง มันคือมันคือลกเด็ก
คืออย่าลืมนะกุมารทองเป็นแค่เด็กธรรมดาถ้าเป็นเรื่องของจะบอกว่าเป็นเทพก็ไม่ได้เพราะว่า
อ่ามันคือมันคือวิญญาณแหละ
เขาเขาเด็กอ่ะเขาเป็นเด็กอ่ะเอออันนี้ผมสงสัยนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมอยากรู้
ใครใครที่เลี้ยงกุมารอยู่
เป็นใช่ใช่อยากรู้จริงอยากรู้จริงอืมต่อ
โอเค นั่นแหละมันก็พูดประมาณประมาณนี้แล้วช่องปสองปสามอ่ะคนที่มีโทรศัพท์ได้ก็คือ
อืม โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรโทรศัพท์
อืม
ไอเชียไม่มีแน่นอนเพราะเชีย
จน
จนแต่ว่าคนที่มีก็จำได้ว่าไอ้มาไอ้ปะมนพร
ปรับพาน
ปะมนพรมันมีโทรศัพท์เพราะว่ามันรวยแล้วเชียพอพอที่จะคุยกับไอ้ปะมนพรได้อยู่เพราะว่าแบบ
ทำไม อ่า เย่
ไอ้ปะมนพรมันไม่อะไรเชียเลยมันก็เล่นกับเชียอย่างงี้ใช่ไหมเชียบอกเออขอยืมโทรศัพท์หน่อยเพราะว่าไอ้เฟิร์สมันขอมา
อืม อืม
มันขอมามันเอามาทำอะไรรู้ไหมโทรหาโทรไปทั่วเลยเอามากดโทรอ่ะจำได้ว่าตอนนั้นกดโทรเบอร์โรงพยาบาลโทรเบอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าอ่า
เขาก็รับสายแล้วก็แบบมันก็พูดเป็นเสียงเด็กน้อยแล้วก็แบบมึงฆ่าน้องกูทำไมมึงฆ่าน้องกูทำไมมึงพูดอย่างเงี้ย
เหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์
แต่แต่ช่วงนั้นอะเชียร์รู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ได้มองว่ามันแปลกเว้ยเชียร์มองว่าแบบ
มันแค้น
เออมันแค้นสงสารมันจังอะไรประมาณเนี้ย
อืมมึงฆ่าน้องกูทำไม
อยู่ดีๆก็เป็นอย่างนั้นอะแล้วทีนี้แบบ
อืม
ครู
คนที่ฆ่าคือแม่นะ
ก็คือเหมือน
เออคนที่ฆ่าคือแม่
อ่ะถ้าเกิดพูด
ไม่ใช่หมอนะ
เอาหัวไป เอาเอาเด็กไปทำ
ถ้าเกิดพูดไม่ใช่ตามแนวเด็กน้อยก็คือแม่เขาทำแท้งอะแล้วแบบ
อ๋อแต่เด็กพวกมึงเด็กแหละอืม
เออก็ไม่รู้เรื่องก็คิดไปไกลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครูคณิตศาสตร์รู้เรื่องมาตีตีเชียร์ด้วยตีมันด้วย
ตีมึงทำไมวะ
เชียร์สมรู้ร่วมคิดไง
ใช่เหรอมึงไปด่าหมอได้วยเหรอ
ไม่ได้ด่าแต่เอาโทรศัพท์ให้มันใช้
อ
เออื
ม
ต่อมาวันหนึ่งมันเอาธูปมาโรงเรียน
ทูบ
เอาธูปเอาเทียนมาโรงเรียนเตรียมขึ้นไปตึกพี่ปหก
อืม อืม
ขึ้นไปแล้วก็แบบสวดมนต์สวดอะไรไม่รู้อ่ะเชียร์อยู่กับมันวันที่สอง
อืม มันสวดอะไรนะโมตัสสะภะคะวะโต
มันมันท่องไม่รู้เรื่องเลย
เออแสดงว่ามั่วมั่วแล้ว
มันพูดแบบ
ไม่จะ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 
เออ แล้วคือช่วงนั้นตอนวันจำได้ว่าวันนั้นเริ่ม
อ่า เมื่อไหร่จะถึงผีวะเนี่ย
เออ
ไม่แป๊บนึงตอนนั้นเริ่มมองว่ามันแปลกแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เริ่มมองว่ามันแปลกก็เลยไม่ยุ่งกับมัน
อ่า
ก็แค่นั้นแหละ
เอ้า
ไม่
อ่าเดี๋ยวขอขอสรุปก่อนนะครับคือว่าอย่างแรกคือ
ไม่ผีอยู่ไหน
<laughs> ที่เล่ามาเนี่ยจะพูดถึงว่า
แปลก
เอออาการของคนแปลกๆว่าตัวเองเห็นผีนะ
มึงไม่แปลกเหรอ
นี่ใช่แปลกไหม
แปลกที่คบ
ไม่ประเด็นคือผมผมจะเล่าอะไรให้ฟังของวันนั้นน่ากลัวจริง
อ่ะมา
เออคือไอเนยอ่ะ
วันไหน
ไอเนยวันนั้น นั่งเล่นเกม
พี่แชมป์
เหมือนมึงรู้อ่ะแบบตั้งใจเล่นเลยเล่นเกมกับผมสองคนอยู่ดีๆประตูเปิดมาใช่ไหมไม่ใช่เปิดธรรมดามันเป็น
ค่อยๆค่อยๆแง้มออกมา
ปึ๊บ
เออ
เนยกรีด เห็นไอเชียร์ผมฟู
เออ
พี่แชมป์
ผมฟูมาเลย
ไม่มันเรื่องเก่าแล้ว
แบบอย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ย พี่เนยไอ้เชี่ยไอ้เนยกรีดแบบ อย่างนี้เลยแบบ
ไม่พี่เนยเอาจริงทุกคนอันนี้เป็นแปลกมากพี่เนยชอบกรีดใส่หน้าใช่ไหมมาก ตั้งใจเล่าอันนี้เรื่องผีจริงๆ
อันนี้
อันนี้
ไฮไลท์คลิปผีอะไรไฮไลท์
จริงจังแล้วจริงจังแล้ว
อืมอืมอันนี้อันนี้อันนี้ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะอ๋อคือมันมีอยู่อยู่ช่วงหนึ่งคือ
คลิปผี
ผมอะ <laughs> ปั่นจักรยานนะครับเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นซอยอะปั่นจักรยานกับเพื่อนเป็นฝูงเลยไม่ใช่หมานะแต่มาเป็นฝูง
เป็นเป็นเป็น
เป็นฝูง
จริง
แก๊งโอเยโอเย
เป็นแก๊ง
ทีนี้มันจะ บ้านอะที่ทุกที่มันต้องมีบ้านร้างสักบ้านหลังหนึ่งผ่านบ้านร้างเห็นคนยืนเท้าเท้าอย่างเงี้ยเท้าเท้ากำแพงบ้าน
เชิงพิงกำแพง
อ่าแล้วแบบมองมาที่กูเว้ยกูล้มเลยคางแตกเลย
ไอ้ชิดทำไมอะพี่
เอาบ้านหลังนั้นมันไม่มีคน
แล้วคนลักษณะเป็นยังไง
แล้วเขามองแบบว่ามองอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยกูเห็นเลยแบบแบบอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงมองแบบมองผิดอ่ะ
มาเพ่งตาเขม็ง
มึงตกใจไหมเป็นมึง
เป็นผมตกใจดิไอ้เหี้ย
มัน เสียศูนย์เสียศูนย์ตาปากเอ้ยไม่ใช่ปากแตกคางแตกเลยคางแรกเออกูกูก็เชียหันไปก็ยังยืนอยู่ยืนอยู่สักพักหนึ่งใช่ปะแล้วก็เดิน
ถ้าแบบตรงนั้น จ่ายยาลงทาง เดี๋ยวนะครับพี่
ใช่เดินมาหากูลูกเป็นไรลูก
อุ้ย
คนเมายาบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเป็นไรลูกใช่ปะจับหัวกูใช่ปะ
อ่า
โอเคมันแต่ว่าคางแตกมันจะลืมจะลืมแล้วลูกเป็นไรลูกพอพอลืมตาดีๆกลายเป็นเพื่อนกูชื่อดิวเฮ้ยแชมป์มึงตื่นดิ
มาแทน อ้าวแล้วคนนั้นน่ะ
หาย
แต่ทำไมได้ยินว่าลูกเป็นไรลูกอ่ะ
ใช่กลัวเห็นเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วกูก็กลัวแล้วทีนี้ก็ลูกเป็นไรลูกกูก็อ๋ออ๋ออุ่นใจหน่อยใช่ปะแต่ว่าเข้าใจปะ
มันพระมันเบลอร์เออ
ด้วยความที่มันมึนอ่ะมันมันเหมือนโดนต่อยหน้า
เออเออเออ
พอเออมันเบลอแล้วบอกเฮ้ยเป็นไรแชมป์เป็นไรกลายเป็นเอ้าเฮ้ย
เพื่อน
เออเพื่อนแล้วกูหันกลับไปก็ไม่มีแล้ว
โอ้ย
เออเชี่ย
อ่าแล้ว
แล้วเพื่อนพี่เห็นไหม
ไม่มีใครเห็น แต่เดินมานะกูเห็นเดินไม่ใช่หอบไม่ได้อะไรมานะเดินมาเหมือนคนนั่นแหละเดินมาเดินมา
เหมือนคนเหมือนคนจะมาดู
อ่าใส่เสื้อสีแดงนะไม่ใช่สีขาวนั้นแต่เหมือนเป็นป้าคนหนึ่งอะเป็นไรลูกลูบหัวแล้วก็หายไปทีนี้ไม่ได้เย็บนะข้างกูไม่ได้เย็บนะรู้ปะ
เออเออเออ
เอาเอาอะไรไม่รู้ปิด
ปล่อยหาย
เออปล่อยหายเองหัวแตกกูก็ไม่เย็บ
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เชียร์กับพี่แชมป์กลัวเหมือนกันที่จะสังเกตมาเป็นคนกลัวกลัวคนปกติที่สายตาไม่ปกติอ่ะ
เออแบบว่าแบบอยู่ดีๆก็หันคือสมมติว่ามีร้อยคนอ่ะแล้วอยู่ดีๆมีคนหนึ่งหันมามองเราอ่ะ
เออ
กูจะแบบเฮ้ยเหี้ยหันมาทำเหี้ยอะไร
ขนลุกมาก
อ่ะหายหายละผ่านไปสองสัปดาห์หายละ แต่ก็ยังแบบมีมีมีรอย
อืม
ก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นเข้าไปเลยคราวเนี้ย
เอา
คาใจ
คาใจเอ้ามันมีคนมันมีคนอยู่
อุ้ยมันมีคนอยู่ยังจะเข้าไปอีกเนาะ
แต่มันวันนั้นอะที่กูเห็นอะมันมีคนกูก็บอกไอ้ดิวบอกแก๊งห้าคนไปด้วยกันกูก็ไปดูไอ้เชี่ยเชียร์มันมันมึงเคยดูหนังเรื่องร่างทรงปะที่มันเป็นตึกนั้นนะแม่งสภาพอย่างนั้นเลยอะสภาพแบบพังอะ
ฝุ่นเกาะๆ
ขนาด
อยู่อยู่
แบบ
นั้นเลยเหรอ
นะอยากย่ายหนอน
ไม่ได้แล้วคนที่ยืนเดินมาตอนนั้นอะเขาสภาพปกติไม่ไม่สกปรกอะไรเลยกูก็เอาไม่ใช่ละไอสัตว์ไม่ใช่ละ
คน
เออก็เลยออกมากันคือยังไม่บ้านมันมีชั้นเดียวนะแต่บ้านมีชั้นเดียวไม่ได้มีชั้นสองแค่เดินไปแบบแค่ช่วงประตูบ้านหน้าบ้าน
อืม
กูเห็นแบบเนี้ยกูกูรู้แล้วไม่ใช่ละกลับบ้านไปไปถามยายไอดิว เนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเอ่อคนใช้คนใช้ตายอ่าเป็นบ้านฝรั่งคนใช้ตายฝรั่งเลยหนีออกอ่าก็คือแบบว่าทิ้งร้างเลยคนใช้ตายเพราะว่าแบบเหมือนโดนโจรขึ้นบ้านแล้วก็แบบ
อืม
โดนโดนฆ่าบาดคอ
ฆ่าเลย อ่ะไม่โดนฆาตกรรมไม่รู้ฆ่ายังไงสรุปแล้วที่กูเห็นก็น่าจะเป็นป้าคนนั้นแล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายละปิดท้ายเนอร์เนอร์เซอรี่อ่ะรู้จักเนอร์เซอรี่ปะ
รับเลี้ยงเด็ก
โรงเรียนโรงเรียนเตรียมเตรียมเตรียมเขา
เรียนเลี้ยงเด็กอ่า ก็คือ กูก็ไปอยู่ทุกวันเลยนะเออ อยู่ทุกวันเลยจนวันหนึ่งกูไม่ได้ไปเว้ยคือกูอยู่เป็นปีแล้วนะแต่แม่กูเริ่มไม่มีตังค์ไปส่งเขาแล้วไงกูก็ไปวันสุดท้ายแล้วก็ไม่ไปอีกเลยหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์กูฝัน
โอ้
กูฝันว่ามีเงามีเงาแบบ เงาดำๆอ่ะมาเซิงกู
ยืน
เอ้า
ผีอำ
ฮะ
มันผีอำปะ
มาเซิงเลยตอนเด็กเลยคือผ่านจากเรื่องคางแตกไม่ไม่นาน
อืม
มาเซิงกู
เป็นเงาดำๆที่ไม่รู้ว่าใคร
มาข่มขืน
เออ มาข่มขืนกู แล้วกูก็ชอบ
อ้าว
อ๋อผี
นี่ฉันก็เคย
แต่
ไม่
ฝัน
กูเห็นแต่
ผมเคยได้ยินเขาบอกมันคือผีอำ
เหรอ
ใช่ผมเคยได้ยินเขาบอกผีอำ
ไอ้เหี้ยแต่กูชอบนะกูอยากฝันอย่างนั้นบ่อยๆมาก <laughs> เออแต่ฝันได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตตอนป
ใช่ผมก็อยากมี moment นั้นเหมือนกันฝัน ครั้งเดียว
ฮะ
สองปสาม
ฝันได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต
อืม
วันไหนแตน
ไม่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 แต่ว่าก่อนแต่ว่าเออเออมันมีคำหนึ่งที่เขาพูดกับกู
<laughs> ของแท้
อืม
เป็นดำจริงๆนะเว้ยเป็นมวลสารเลยเชียร์เขาพูดกระซิบหูว่าไว้เจอกันแล้วก็ตื่นเลยเออกูก็เลย
ครับ
อันนี้
คิดว่าเออเชียไอเนยเข้าฝันกูแน่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เฮีย
บอกแล้วเขา
มามาเป็นร่างไงกายทิพย์ไง
เอามามาเป็นกายกายกายหยาบ
เออ นั่นแหละครับ
<laughs> สำหรับวันนี้
อันนี้คืออันนี้คือรายการเล่าเรื่องผีใช่ไหม
หมด
เออนั่น
<laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนใครที่ฟังกันจบแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ในการรับชมนะครับ
รับชมนะคะ
ก็เรื่องบางเรื่องก็ฟังเอาเอาความสนุกนะ
ใช่เอาความเธอ
ถอดสมองทิ้งเลย
ถอดสมองทิ้งไปเลยแบบว่า
เออเออ
อย่าไปมองว่าจริงไม่จริงเรื่องผีผมส่วนตัวผมแล้วผมก็เชื่อนะผมก็เชื่ออยู่ผมเชื่อว่าผีก็คือคนตายคนที่ตายไปแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามาในรูปแบบวิญญาณได้หรือเปล่าอย่างที่เขาคุยกันอะมันหรือเปล่า
เออ เออ
ผมว่าไอ้วิญญาณแล้วมาเข้าฝันอะมันคือจิตใต้สำนึกที่เราคิดถึงเขาเว้ย
ใช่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 
จิตปรุงแต่ง
มันคือความทรงจำใช่รู้ไหมว่าตราบใดที่เรายังจำเขาได้อยู่เขาก็จะไม่ไปไหนเว้ยมาถึงดวงวิญญาณเพราะมันเป็นความทรงจำไง สมมติว่าสมมตินะถ้าไอ้คนนั้นอะมีคนที่เกือบจะลืมละเหลือแค่คนเดียวที่ไม่ลืมคือมึงใช่ไหมถ้ามึงตายไปเขาก็หายไปแล้วไม่มีใครเขาจำได้ใครจะมาฝันในสิ่งที่เขาไม่เคยเจอกัน
อื ม
ถูกปะล่ะ
ก็ใช่ใช่
ถ้าเป็นในรูปแบบวิญญาณก็จะประมาณนี้อย่างเช่นเวลาเวลาเจอเห็นผีอันนี้ผมพูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะอย่างเช่นไปเจอเออเขาเพิ่งตายใช่ปะเพิ่งเห็นเขาอ่ะอ่ะสมมติว่ามึงตายใช่ปะ
นอกจากว่า
อ่า
สมมติมึงตายนะ
อ่าอ่า
แล้วกูไปเจอมึงที่หน้าปากซอยอย่างเงี้ย
อ่าก็เพิ่งเพิ่งตายก็เพิ่งจำมาว่าไอ้เช่นนี่ตาย
อ่า มันอาจจะจิตปรุงแต่งได้แล้วกูถามว่ามึงตายปุ๊บแล้วคนอื่นอ่ะที่ไม่รู้จักมึงอ่ะเขาจะไม่เห็นมึงได้ไง
เออ เออใช่ต้องเป็นคนที่รู้จัก
ถูกป่ะ เออแต่มันจะมีเรื่องบางเรื่องเล่าบางเรื่องที่แบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่เห็นมึงอันนี้กูไม่รู้อธิบายไม่ไม่ถูกเหมือน
แล้วเห็น
เออเออเออ
กัน
พี่โนดมาพี่โนด
ผี
อุ้ย
มา
ขอพระทำโทษอย่างหนักอย่างหนัก
พี่โนดพี่โนดไอ้สัตว์พี่โนด
ดูดูดูทำมือดิ
พี่โนดมายิงกันนะพี่โนดมายิง
พี่โนดไปยิง
เออนั่นแหละทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็
เออมันมองอะไรมี
มาดีไหม
พี่นนท์มายิงนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย จบเฮ้ย
หาจู้